ชีวิตที่ไม่มีทุน ยังไม่น่ากลัวเท่ากับชีวิตที่ไม่มีความพยายาม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator 2 ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถคันนี้นะครับ เป็น VOLVO FH นะครับ 16 นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ไม่ใช่ซีรีส์ใหม่หรอก ตัวใหม่นะครับ ก็กระจกสีฟ้านะฮะ แล้วก็มี mod พ่วงมาด้วยวันนี้เป็น mod พ่วงแบบไม่ค่อยมีนะครับ ในเกมไม่มีนะครับ ไม่มีแน่นอนนะฮะพ่วงพิเศษนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์นะครับแทรกเตอร์ Cat นะฮะ สวยๆเลยนะครับ กับ mod พ่วงแบบนี้นะ แล้วก็ตัวรถแบบสวยๆเลยคันนี้นะครับ ก็สวยจริงนะฮะสวยสุดๆนะครับ โดนใจสุดๆนะครับ แนวสไตล์รถซิ่งบราซิลนะครับผม โอ้โห เสียงก็ผมใช้ mod เสียงแยกนะครับ คุณผู้ชมในคลิปนี้ mod เสียงแยกแล้วก็ mod ยางก็แยกนะครับ แยกออกไปนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีมาให้ เสียงกับยางไม่มีมาให้นะครับ มีตัวรถแล้วก็รถแทรกเตอร์นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดลงแต่งยังไงนะครับ โอ้โห อยู่ตรงนี้ <laughs> รถนี่วิ่งบ่อยเหลือเกินนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับผม Let's go ก็เอาละครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ก็ดาวน์โหลดเลยครับนะฮะ มีอยู่ 2 ลิงก์ด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นรถนะครับผม กดดาวน์โหลดครับผม รถ VOLVO นะครับ I Shift นะฮะ เป็นสไตล์บราซิลนะครับ ลิงก์ที่2นะครับจะเป็นตัวพ่วงนะครับ ไฟล์ก็ 200 กว่าเมกนะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ประมาณ 9 วิ <laughs> รอไปก่อนนะครับผม รอสักครู่ รอสักครู่ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็รอให้มันเสร็จนะครับผม ทั้ง 2 ตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวนั่งสมาธิรอกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ show in folder เลยครับคุณผู้ชม เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ไว้ครับผม ตัวแรกนะครับ เป็นรถครับผม อันนี้เป็น 1 ของ 142 แล้วเนี่ย มี 143 ด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งตรงนี้อย่าเพิ่งปิดนะครับ เปิดตำแหน่ง Document ขึ้นมาครับผม แล้วก็ไปที่ Euro Truck นะครับ ไปตรง mod ครับ ลากมาด้านข้างครับ ทีนี้ครับใส่รถเข้าไปครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะมีอยู่1โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มีโฟลเดอร์ที่เป็น 143 นะครับ แล้วก็ลากมาใส่เลย โอเค แล้ว อีกอันหนึ่งนี่เป็น skin นะฮะ skin ก็ใส่เข้าไปครับผม skin อันนี้ dashboard หรือเปล่านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ3ตัวเรียบร้อยนะครับรถ สำหรับตัวรถก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นตัวพ่วงครับผม อันนี้เป็น .sch อยู่แล้วนะฮะ เปิดไม่ได้โอเคไม่ต้องเปิดนะครับลากใส่เลยผม move to mod ครับเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยนะครับคุณผู้ชมรอสักครู่นะฮะอ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ mod DLC นะครับแล้วก็เอา mod เดิมออกก่อนนะครับ mod ที่ไม่ได้ใช้ออกก่อนแล้วก็ใส่ mod เข้าไปนะครับ mod นะครับสำหรับตัวรถนั้นมีอยู่3ตัวนะครับ skin นะครับรถแล้วก็ dashboard นะฮะ3ตัวนะครับและอันนี้เป็นพ่วงครับผมนะครับรถ คุณผู้ชมจะใช้เป็นคันอื่นก็ได้นะครับ mod อื่นก็ได้ นะครับแต่ผมใช้เป็น VOLVO คันนี้นะครับแล้วก็ตัวพ่วงก็ใส่เข้าไปเลยประมาณนี้เลยผมใช้อยู่4ตัวนะครับทีนี้กด confirm ครับผมแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะฮะอันนี้กดโหลดครับผมกด continue ฮะ รอสักครู่นะฮะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขายคันนี้ก่อนโอเคอันนี้มันสักคันหนึ่งโอเค เดี๋ยวซื้อรถไม่ได้ อ่ะทีนี้ไปตรง Truck Dealer เลยครับผมเราไปดูเรื่องของหัวลากกันก่อนนะครับหัวลากวันนี้จะเป็น VOLVO นะครับ FH นะฮะเป็นรุ่น I-Shift นะครับสไตล์บราซิลด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดบั๊กหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็นสปริงนะฮะ SUSP นี่เป็นสปริงเอาเป็น64ละกันนะครับ ก็โอเคเอาหัวประมาณนี้เครื่องยนต์ใส่เป็น750ละกันนะครับเกียร์ครับผมเกียร์นี่ normal ตรงนี้นี่เอาให้แบบ balance กับ heavy นะครับ เกียร์ไหนนี่เนี่ยใส่เกียร์ไหนก็ได้นะครับแต่อย่าใส่เกียร์มัว <laughs> เอาอันนี้ละกันนะครับทีนี้ มาดูอินเตอร์ครับผมโอ้ไฟอินเตอร์นี่ไม่ใช่ไฟนี่ อินเตอร์นี่สวยนะครับ standard นะฮะ standard original แล้วก็ standard อีกทีหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นแต่งนะเนี่ยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับผมเดี๋ยวเลเวลผม โอ้มันต้องปลดแล้วเนี่ยเลเวลผมไม่ถึงนะคุณผู้ชมก็ขับให้มันปลดก็ได้นะใช้ตัวกงตังและเลเวลที่เมื่อวานนี้ผมเคยสอนนะครับเอาตัวไหนอันนี้ก็ได้เอานี้แหละครับ ไปดู paint job ครับผม paint job มีอยู่แบบเนี้ย2 3แบบด้วยกันนะครับ performance เอานี้ก็ได้ครับผมเอาเป็นสีเดิมดีกว่าเนาะโอเคเอาสีนี้แหละประมาณนี้เลยทีนี้ครับมาดูของแต่งเลยครับผมของแต่งน่าจะเยอะพอสมควรนะฮะไม่ match รถเป็นสไตล์บราซิลเลยวันนี้นะครับ นี่ ว้าว โอ้เยี่ยมไปเลย แต่ใส่ของแต่งไม่ได้ไม่ผมจะออกละถ้าใส่ของแต่งไม่ได้นี่เอาออกครับผม อ้าว คลิกยากนะตรงนี้เนี่ย ไฟล่ะโอเคสีดำครับผมดูดุดันนิดนึงนะฮะ นี่เอาเป็น exercise นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ของแต่งมันไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะฮะ ไฟเนี่ยไปใส่ไฟยิบย่อยผมเดี๋ยวผมไปใส่ที่หลังเอาเนาะ กระจกครับผม สติ๊กเกอร์ฮะ มีอยู่ 10 แบบด้วยกันนะฮะ 10 แบบ 10 สไตล์นะฮะโอเคเอาอันนี้แล้วกันนะครับนี่ก็มีไม่เยอะนะครับ ของแต่งมีน้อย โอเคเอาอันนี้ก็ได้ ป้ายตรงนี้ครับ ใส่ดูทครับผม หรือเอาเป็นอันอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมดูว่ามันกระพริบนะฮะ ผมเอาเป็นนี้แล้วกันดูสบาร์ครับผม บาร์ข้างบนครับ อ้าว ผมลืมใส่มิชลินแฟน <laughs> แย่จัง ไม่เป็นไร ผมลืมใส่ DLC ตุ๊กตาครับ <laughs> ไม่มีตุ๊กตาเลย ใส่นี้เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกระจกขึ้นมาตรงนี้ โอเค อันนี้เท่อยู่ อันนี้เครื่องปรับอากาศนะครับ ด้านข้างครับกับกระจก เอาเป็นปิ้นก็ได้นะครับ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ล้อตรงนี้มันซ้อนนะคุณผู้ชม นี่มันจะมีคำว่า AR อยู่นะครับ ให้กด AR ตรงนี้ แล้วก็ยางก็เป็น AR นะครับ มันก็จะหายนะครับ มาใส่ล้อตรงนี้แทนเนาะ แต่ถ้ากด AR อีกมันก็หายอีกนะ หายแบบนี้เลย ไม่มีล้อ <laughs> ไม่มีล้อแล้วผมจะวิ่งยังไง <laughs> นะครับ ล้อเนี่ยไม่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวไปใส่มอดล้อเอานะครับ มอดล้อก็ในช่องของผมเลยนะครับ ไปดูเอาเนาะ เดี๋ยวผมไปใส่ที่หลังนะครับ ผมมีสอนลงอยู่นะครับ เอาตรงนี้มีตุ๊กตามาให้นะ ถังน้ำมันครับ มีเปล่า เอานี่ท่อนะ ถังน้ำมันอยู่นี้ไม่ใช่แฮะ หาถังน้ำมันก่อนเอาหมุนมาฝั่งนี้ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ แล้วแต่ชอบนะครับ ถังกลมหรือถังเหลี่ยมนะฮะ มีถังกลมไหมมีอยู่เนาะ ส่วนผมชอบถังกลมมากกว่านะครับ ชอบอะไรที่มันกลมๆนะ <laughs> ใส่สีดำก็ได้หมดละนะครับ บางล้อมีเปล่ามันต้องมีเนาะ ผมชอบแบบตัดนะครับคุณผู้ชม อันนี้แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ ผมชอบแบบตัดแบบนี้ แล้วก็ตามใจชอบเลย อันนี้ ไอชิปนี่ใส่บ่อยละ เอานี้แล้วกันนะครับ โลโก้วอลโว่ครับผม ตรงนี้เสาอากาศครับผมด้านหลังครับ โอ้โห มีกระป๋องเลสบูนะฮะ กระทิงแดงนะครับ กินแล้วคึกคักนะครับผม <laughs> ใส่บันไดเข้าไปเดี๋ยวมี สติกเกอร์ด้วยไปดูภายในครับผม ภายนอกน่าจะหมดแล้วนะครับ ไปดูภายในกันบ้างนะครับพวงมาลัยครับผม โอ้ สวยเลย สีดำที่จับใส่สีเขียว ตรงนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์หรือเปล่านะครับ สติกเกอร์สไตล์บาเซลนะฮะ เอาเป็นอะไรเอ่ยก็ได้นะครับ อันนี้เป็น ฟิล์มนะครับผม น่าจะเป็นฟิล์มเนาะ ทำไมเราอยู่ข้างนอกไม่เห็น หรือว่าผมไม่ได้ติ๊กเมื่อกี้ ฟิล์มครับผม ฟิล์มนะครับ อันนี้ตามใจชอบนะฮะ ชอบสีไหน สไตล์ไหนนะครับ จัดไปเลย เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ น้ำเงินขาว โอเค มันเข้ากันนิดนึง นิดนึง <laughs> ที่ห้อยครับผม Goodyear นะครับความจริงภายในน่าจะแต่งได้เยอะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ accessory ภายในด้วย ก็ไม่ต้องใส่นะครับหมดหรือยังน่าจะหมดแล้วเนาะหมดแล้วครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาลองซื้อดูนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมซื้อเลย Press Cash นะฮะ นิวซีแลนด์เรียบร้อยเลยลองขับดูครับผมไปตรง Truck Manager ครับ กด Drive It กด Drive It ทีนี้ลองสตาร์ทเครื่องดู โอ้ภายในสวยนะเนี่ย อินเตอร์ก็สวย ฟังก์ชันอินเตอร์กดตัว I นะฮะ เสียงเครื่องเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวแบบนี้ต้องใช้ mod เสียงแล้วล่ะ โอเคกระจกเอาลงได้นะครับ กดตัว U ครับผมน่าจะเตี้ยลงนะฮะ ถ้ากดอีกทีก็จะยกขึ้นนะครับ กดตัว O ครับผมไฟตัดหมอกข้างล่างจะออกครับผม เปิดไฟก็ตัว L เหมือนเดิมนะครับก็มีอะไรอีกนะน่าจะหมดแล้วแหละผมว่า โอเค ไฟลงไฟเลี้ยวน่าจะปกติหมดเลย อ่ะโอเครถใช้ก็ได้ละ เดี๋ยวไป ดูพ่วงบ้างครับผมพ่วงนะครับวันนี้ก็2 mod เลยนะครับในคลิปเดียวนะครับไปตรง Trailer First Class นะครับมันจะมีขึ้นมาเลยนะเลื่อนมานะครับตรงนี้เลยนะครับลองแต่งดูนะครับแต่งได้หรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันรับอะไรได้ไหมโอ้ใส่ยางได้ ไฟครับ ล้อฮะ ล้อนี่มีอยู่3แบบนะแบบไม่มียางก็มีนะฮะ เอาเป็นอันแรกแล้วก็ อันที่2ยางใช้อันที่2นะคุณผู้ชม ใช้ของตัวนี้นะครับตัวที่เป็นรูปหัวกะโหลกตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับลองซื้อดูนะครับกด confirm ครับผม เดี๋ยวเราลองรับงานดูเนาะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็ใส่พ่วงก่อนครับตรงไปตรง Trailer Manager ฮะลองกด use ดูครับผม เรียบร้อยใส่พ่วงเรียบร้อยครับทีนี้ก็ กดขับเลยครับผม โอ้สวยนะเนี่ย พ่วงก็สวยนะ ถ้าเดี๋ยวผมใส่ยางซิ่งนี่น่าจะสวยขึ้นนะครับ กดตัว M ครับผมแล้วก็ไปตรง Cargo Market นะฮะ โอเคเลยนะครับรับงานได้นะครับเป็นรถไถ ส่วนมากรถไถจะเยอะนะเนี่ย เยอะอยู่นะครับงานเยอะอยู่เนาะอันนี้ผม test กับ map เดิมนะครับ map อื่นๆนี่ลองไป test กันดูนะครับคุณผู้ชม ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะเอาละ ทีนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมดูตรง วิชลินบาวหน่อยตรง Taylor Bow หรือ Taylor List หรือเปล่าชื่อพ่วงมันชื่อว่า ตัว N นะครับผม ไป trailer list ใหม่แล้วก็ ตัว N ใช่ไหมมีปะเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> จบข่าวคุณผู้ชมก็ลองไปหาดูนะครับใน Cargo Market แหละนะครับเนาะใน Job Market แล้วก็มีคำว่า Cargo Market ลองหาดูนะครับมันมีหลายรถเลยนะครับหลายรถ นะครับน่าจะรับงานได้แหละนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแทรกเตอร์นะรถไถซะมากกว่านะครับโอเค อ่ะเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเดี๋ยวผมไปใส่ยางซิ่งมาเพิ่มนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็ในช่องของผมเลยนะครับยางซิ่งก็ไปดูกันนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้หากมีคำพูดไหนที่ไม่สุภาพนะครับผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าน่าจะเป็นปีหน้านะ <laughs> ปีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน ปีนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมกดไลค์กดซับกดแชร์ให้หน่อยนะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ